หลายคนนะคะก็อาจจะรู้จักอาร์เจนตินาจากเพลง Don't Cry for Me Argentina นะคะก็เพราะว่ามีการนำเรื่องราวของเอวิต้าเปรองนะคะมาเป็นละครเพลงบรอดเวย์เนี่ยจนกลายมาเป็นเพลงฮิตติดหูคนทั้งโลกเลยค่ะแต่ถ้าหากว่าฟังเพลงนี้ดีๆนะคะก็จะเห็นว่านี่ไม่ใช่เป็นเพลงรักนะคะแต่ว่าเป็นเพลงทางการเมืองอย่างเจ้มจนเจ้มจนเข้มข้นที่แท้ทรูเลยค่ะในอดีตนะคะอาร์เจนตินานั้นเนี่ยเขาเคยเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากเลยค่ะก็เพราะว่าเขาเนี่ยปลูกหญ้าที่ดีที่สุดได้เลยก็ทำให้มีเนื้อวัวชั้นดีรวยขนาดที่เมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยนะคะเขามีค่า GDP ที่ 7 ของโลกแต่ทำไมนะคะปัจจุบันเนี่ยถึงได้กลายเป็นประเทศที่เงินเฟ้อถึง 109% แล้วก็มีวิกฤตเศรษฐกิจตลอดเวลาเลยค่ะเรื่องนี้นะคะมีที่มาที่ไปแน่นอนค่ะใครสนใจใครรู้มาเลยมา วันนี้เทย่าจะเล่าให้ฟัง อาร์เจนตินาเนี่ยนะคะเขาก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในโลกที่ 109% นะคะทำให้การใช้จ่ายเนี่ยลดลงและก็ต้องประหยัดมากขึ้นนะคะในขณะที่เงินเดือนเนี่ยไม่พอใช้สร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนอย่างหนักในปัจจุบัน หากแต่จะหาสาเหตุนะคะว่าทำไมประเทศนี้ถึงได้ล่มสลายกลายเป็นประเทศที่เงินเฟ้อสูงที่สุดในโลกนี้คงจะต้องย้อนกลับไปที่ยุคฮวนเปรองค่ะสาเหตุของความตกต่ำล่มสลายก็คือนโยบายประชานิยมตั้งแต่ยุคเปรองนะคะจนมีศัพท์หนึ่งขึ้นมานะคะว่า Peronismo outlast Perón ค่ะนั่นก็คือนะคะระบบเปรองนั้นเนี่ยมีชีวิตที่ยาวนานกว่าเปรองค่ะท้าวความถึงเปรองนะคะก็คงจะต้องเขียนถึงภรรยาตัวจี๊ดของเปรองด้วยนะคะหลายคนนะคะก็คงจะจดจำละครบรอดเวย์นะคะชื่อว่าเอวิต้านะคะซึ่งได้มาจากบทเพลงแสนเศร้าก็คือเพลง Don't Cry for Me Argentina นะคะซึ่งเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพลงนะคะแต่มันก็คือโฆษณาชวนเชื่อยุคนั้นนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือเรื่องทางการเมืองในอาร์เจนตินาค่ะภาพพจน์ของเอวิต้านะคะก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะคะก็เพราะว่าก้ำกึ่งระหว่างนางฟ้าผู้อุทิศตนเพื่อคนยากกับหญิงทะเยอทะยานกระหายอำนาจค่ะ เอวิต้านะคะเขาถูกมองว่าเป็นทั้งนักบุญและก็นางบาปค่ะนี่นะคะก็แล้วแต่ว่าฝ่ายไหนนะคะจะมองจากแว่นสีอะไรค่ะซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะจากโลกนี้ไปแล้วนะคะแต่ก็ยังทิ้งคำถามคาใจชาวโลกอยู่เลยนะคะว่า แท้จริงแล้วเนี่ยเธอและสามีเนี่ยนำพาอาร์เจนตินาไปสู่ความรุ่งโรจน์หรือความหายนะกันแน่ค่ะ เอวิต้าเนี่ยนะคะเขาเกิดในครอบครัวที่ยากจนแต่มีความทะเยอทะยานเขาก็เลยเดินทางมาที่เมืองหลวงแล้วก็ใช้เต้าไต่ค่ะเพื่อใช้โอกาสเกิดค่ะจนเอวิต้าเนี่ยเขาก็กลายมาเป็นนางแบบแล้วก็เป็นนักแสดงต่อมาเอวิต้าก็ได้แต่งงานนะคะกับฮวนเปรองค่ะฮวนเปรองนะคะเขาได้ตั้งระบบประกันสังคมแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรกในอาร์เจนตินาค่ะฮวนนะคะเขาเอื้อประโยชน์ให้กับชนชั้นล่างเป็นที่ถูกอกถูกใจให้กับบรรดารากหญ้าเลยค่ะจนได้นะคะเป็นฐานคะแนนเสียงจากคนเหล่านี้นะคะรัฐบาลทหารนั้นก็มองว่าเปรองเนี่ยมีอำนาจมากเกินไปจึงได้สั่งจับแต่พวกกลุ่มเดสกามิซาโดสนะคะหรือกรรมกรและคนยากจนในเมืองนะคะเขาได้รวมตัวประท้วงให้ปล่อยตัวค่ะจากนั้นนะคะฮวนเปรองนั้นก็แต่งงานกับเอวิต้าซึ่งเรื่องนี้นะคะสร้างความไม่พอใจเลยให้กับชนชั้นสูงและก็ทหารในกองทัพอย่างหนักเลยค่ะ ต่อมานะคะเปรองเนี่ยเขาได้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในนามพรรคแรงงานค่ะแล้วก็ได้รับเลือกซะด้วยนะคะได้รับเลือกอย่างถล่มทลายเลยค่ะและเอวิต้านะคะก็เลยได้กลายมาเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งในตอนนั้นตั้งแต่เอวิต้าเนี่ยอายุยังไม่ถึง30เลยค่ะเอวิต้านะคะนางก็สร้างภาพพจน์ให้เป็นแม่พระคนยากนะคะทำให้ชนะใจคนชนชั้นแรงงานค่ะส่วนเปรองคนที่เป็นสามีนะคะก็ชูนโยบายเอื้อต่อชุมชนชั้นล่างค่ะเพื่อที่จะสร้างความนิยมอย่างเต็มรูปแบบภายใต้ชื่อว่าอาร์เจนตินาใหม่สรุปง่ายๆนะคะก็คือประชานิยมเราดีๆนี่เลยค่ะที่ใช้ผูกใจรากหญ้าให้รักใคร่ไหลหลงค่ะเปรองนะคะเขาก็ส่งเอวิต้าเนี่ยไปเดินสายทั่วยุโรปนะคะในนามว่าเส้นทางสายรุ้งค่ะแล้วเมื่อเอวิต้ากลับมานะคะก็ได้ก่อตั้งพรรคสตรีเปรองนิยมค่ะซึ่งฟังดูนะคะก็เหมือนจะดีงามที่จะให้สิทธิเสรีภาพแก่สตรีนะคะแต่ที่แท้จริงแล้วนะคะเขาต้องการที่จะดึงให้ผู้หญิงเนี่ยมาเป็นฐานเสียงให้เปรองนั่นเองค่ะและเมื่อเปรองนะคะได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่2แล้วเนี่ยเอวิต้าเนี่ยก็ใช้เงินโปรยหว่านเพื่อผูกใจคนชนชั้นแรงงานผ่านโฆษณาชวนเชื่อนะคะแม้กระทั่งในตำราเรียนเลยนะคะที่เน้นสอนเลยนะคะว่าให้รักเอวิต้าและก็เปรองเหมือนพ่อแม่ของตนค่ะคือพูดง่ายๆก็คือตั้งระบอบเปรองนิยมนั่นเองค่ะรากหญ้าชาวอาร์เจนตินานะคะก็ลุ่มหลงสองผัวเมียนี้ราวกับเป็นเทวดานางฟ้ามาเกิดอะไรจะปานนั้นเลยค่ะจนไปถึงขั้นรบเร้านะคะให้เอวิต้าเนี่ยเป็นรองประธานาธิบดีกันเลยเชียวแหละจ้ะโอ้ย สุดท้ายนะคะเอวิต้าก็ไม่ได้ตอบตกลงอะไรนะคะเพราะว่านางเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งกำลังจะตายแล้วก็ปิดฉากชีวิตในวัยเพียงแค่33 ปีเท่านั้นเองค่ะส่วนเปรองเนี่ยนะคะยังไม่ทันที่จะได้เป็นประธานาธิบดีครบสมัยที่2เลยคณะทหารการปฏิวัติกู้อิสรภาพนะคะได้รัฐประหารในวันที่ 16 กันยายน คศ 1955 ค่ะเปรองนะคะก็เลยหนีภัยไปในประเทศปารากวัยนะคะโดยที่ไม่ได้มีโอกาสได้จัดงานศพของเอวิต้าเลยค่ะแต่เมื่อไปอยู่ที่นั่นนะคะก็ได้เมียนักระบำคนใหม่ค่ะชื่อว่าอิซาเบลมาติเนสค่ะ ต่อมานะคะนางเมียคนใหม่เนี่ยดันกลายมาเป็นรองประธานาธิบดีนะคะเพราะว่าเปรองเนี่ยได้กลับมาอาร์เจนตินาแล้วก็ได้รับชัยชนะแต่เสียชีวิตค่ะเมียใหม่คนนี้ก็เลยต้องเป็นประธานาธิบดีจนถูกรัฐประหารในเวลาต่อมาค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเดียวนะคะของลัทธิประชานิยมที่นำชาติบ้านเมืองสู่หายนะค่ะ ลัทธิเปรองเนี่ยนะคะมีแนวคิดที่จะนำชาตินิยมสังคมนิยมและก็ประชาธิปไตยแบบอำนาจนิยมมารวมกันค่ะรัฐบาลเปรองเนี่ยนะคะเขาได้ใช้นโยบายมนุษย์นิยมเอาใจรากหญ้าค่ะทั้งในเรื่องของค่าจ้างนะคะการสร้างบ้านคนยากจนนะคะการศึกษาที่ไม่ต้องจ่ายเงินในทุกระดับจนกลายเป็นความคลั่งไคล้นะคะเกิดเป็นกระบวนการเปรองสร้างความหายนะแก่อาร์เจนตินามาจนถึงทุกวันนี้นี่แหละค่ะ ก็ฟังดูเรื่องอาร์เจนตินาแล้วนะคะก็อย่าให้เมืองไทยต้องกลายเป็นอย่างอาร์เจนตินาเลยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นประเทศที่เงินเฟ้อเกิน 100% ไปแล้วแล้วก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตลอดเวลาแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะมา 50-70 ปีแล้วตั้งแต่ประชานิยมแบบลัทธิเปรองนั่นเองค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวทางการเมืองนะคะในอาร์เจนตินานะคะก็หวังว่านะคะเพื่อนๆทุกคนฟังแล้วก็จะได้ความรู้ใหม่ๆแล้วก็มีประโยชน์ที่เอามาใช้กับชีวิตของบ้านเราด้วยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อมูลที่พวกเรามีเอาไว้ให้กับทุกๆท่านในวันเสาร์นี้นะคะใครเห็นว่ามีประโยชน์น่าสนใจแน่นอนกดไลค์ค่ะกดแชร์ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมีเนื้อหาข้อความที่เป็นประโยชน์นะคะจากทั่วโลกเลยมาให้เพื่อนๆคนไทยเนี่ยแหละค่ะได้เรียนรู้นะคะได้รับรู้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเสริมไปทุกวันทุกวันไม่ใช่ทุกวันสิทุกวันเสาร์ค่ะเอาละค่ะเสาร์หน้านะคะมาพบกันใหม่กับเทย่านะคะเราจะมีเรื่องที่น่าสนใจให้อีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเทย่าต้องไปก่อนแล้วพบกันเสาร์หน้า 1 ทุ่มตรงกับ The World Echo เรามาย่อโลกให้ทุกคนแน่นอนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ